รีวิวรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ เป็นรุ่น Honda Accord 2.4 EL นะคะ รุ่นท็อปปี 2016 แท้เลยค่ะ ในราคาไม่ถึงล้าน แต่สภาพใหม่แบบนี้ใหม่น้อยมากนะคะ อยู่ที่ 46,000 โลเท่านั้น ในราคาเพียง 935,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ออปชันในรุ่นท็อปกับคันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ด้านหน้านะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม และโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ตัดหมอก LED ทั้งคู่เลยค่ะ ข้างนะคะสเกิร์ตนะคะ มาพร้อมชุดแต่งเก๋ๆค่ะโมดูโลนะคะ แล้วก็ยางเปลี่ยนมาใหม่เลย ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลย ด้านท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED พร้อมสัญลักษณ์ iVTEC ด้วยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.4 cc 174 แรงม้าค่ะ มาพร้อมภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream นะคะ ก่อนเข้าไปนะคะก็เป็น Keyless Go นะคะ แนวสีครีมอ่อนๆนะคะ ง่ายๆเลยดูจากเบาะคนขับเนี่ยคือยังเนียบใหม่มากๆนะคะ บ่งบอกถึงการใช้งานเนี่ยน้อยมากจริงๆ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลย แต่ในส่วนคนขับเนี่ยปรับได้ 8 ทิศทางพร้อม Memory นะคะ Memory Seat นี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ถึง 2 จุดเลยทีเดียว ตอนนี้เลขอยู่ที่ 46,489 โลเท่านั้นนะคะ แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่งเช็คไปที่ 42,000 โลที่ศูนย์ Honda ที่ผ่านมา พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ Multi Function มีทั้ง Cruise Control Paddle Shift นะคะ Bluetooth ที่เชื่อมต่อรับโทรศัพท์ แล้วก็ฟังเพลงจากสมาร์ทโฟนหรือ YouTube ได้ด้วย ก็เป็นเกียร์ 5 สปีดค่ะ จอกลางนะคะ เป็นจอสัมผัสค่ะ 7.7 นิ้วนะคะ มาพร้อมระบบนำทาง Navigator นี่อันนี้นะคะ แอมเชื่อมต่อที่ Apple CarPlay ไว้ให้คุณลูกค้าดูด้วยว่าแค่เราเสียบสายชาร์จนะคะ จากช่อง USB ข้างหน้า Apple CarPlay ก็เชื่อมต่อง่ายๆแบบนี้ และในส่วนของจอแสดงผลด้านบนค่ะ อันนี้เป็นได้ทั้งกล้องถอยนะคะ ที่ปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Honda LaneWatch นะคะ กล้องมองมุมอับด้านซ้ายด้วยค่ะ ระบบแอร์เป็นแบบ Climate Control ที่แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้เลย ถัดลงมาด้านล่างค่ะ จากตรงเกียร์นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นที่เปิดปิดม่านหลังไฟฟ้า ระบบการทำงานระบบไฟฟ้าต่างๆเรียกได้ว่ายังใช้งานได้ปกตินะคะ รวมไปถึงเครื่องยนต์ให้ดูสภาพด้านหลังนะคะ ส่องไปที่บนหลังคาสะอาดใหม่มากๆ แล้วเบาะทุกอย่างเนี่ยคือได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วย ด้านท้ายที่วางของก็ยังสะอาดแล้วก็ยังใหม่แล้วก็มีถาด มียางใหม่ มีเปลี่ยนแบตให้ใหม่ เช็คศูนย์ก่อนส่งมอบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง และที่สำคัญหมด warranty ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ฟรี warranty จากเอเชียแคร์ให้ไปเลย 1 ปีหรือ 20,000 โล คุณสามารถเข้าซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือใต้ออกตกสามารถซื้อออนไลน์ได้จริงๆกับ Admire นะคะ เพราะฉะนั้นสนใจคันนี้หรือคันอื่นๆในโชว์รูมคุณสามารถโทรมาหาเราได้ค่ะที่เบอร์ 087-509-7878 หรือจะทักมาคุยที่ Line @admirecar นะคะสำหรับวันนี้แอมต้องลาไปด้วย Accord สวยๆ ด้านหลัง สวัสดีค่ะ